ทริปนี้พวกเราจะไปตั้งแคมป์รับสายฝน ที่อุทยานน้องใหม่ เจ็ดคดโป่งก้อนเส้า จังหวัดสระบุรี โดยพวกเราออกเดินทางจากสมุทรปราการ ระยะทาง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางประมาณ สองชั่วโมงครึ่ง มาลุ้นกันว่าทริปนี้พวกเราจะเจอฝนกันหรือเปล่า
ตอนนี้นะคะเราก็แวะกันที่ร้าน Cow Cafe เป็นร้านกาแฟนะคะ ก่อนถึงอุทยาน จากนี้ไปดูจากระยะทางเนี่ยก็จะประมาณ ห้า กิโลนะคะ เป็นร้านกาแฟที่เราแวะเป็นประจำเลยก่อนที่จะเข้าไปกางเต็นท์ค่ะ รสชาติดี บรรยากาศดี แล้วก็การตกแต่งร้านน่ารักมากเลยค่ะ ถึงแล้วทุกคนตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปเดินหาที่กางเต็นท์กันก่อนนะคะ ไป
พอมาถึงก็มาจอดรถกันตรงนี้นะครับ แล้วก็ ลงของได้ตรงนี้เลย ป่ะนี่ก็ไปเดิน หาที่กันดีกว่า ตอนนี้โอ้เที่ยงพอดีเลย คนยังไม่เยอะเนาะ ต้องบอกว่าที่นี่เรามากัน กี่รอบแล้ว รอบนี้รอบที่สี่
เป็นครั้งที่ เออ ใช่ ครั้งที่สี่แหละ
เออ
ถ้าถามว่าติดใจอะไร แผนกล้องไปทางนู้นค่ะ
วิวสวยมาก
ใช่ แต่รอบนี้เราจะเปลี่ยนที่กันนะคะ จะไม่ซ้ำจุดเดิม
เราเคยมากางตรงนี้นี่เลย นี่ตรงนี้ สองครั้ง
ตอนฝนตกเป็นผู้ประสบภัยไปรอบหนึ่ง
มันเป็นแอ่ง
คือตรงนู้นไหมหรือยังไง โอเค เราก็ได้ที่แล้วนะคะทุกคนเป็นตรงนี้ เป็นจุดสูงสุดจากที่เดิมเพื่อที่เราจะได้มองวิว สวยๆงามๆแบบนี้
ตรงริมน้ำน่าสนใจนะแต่ว่า
เคยแล้วไง
เคยไปกลางครั้งที่สาม แล้วก็
เจอตัวเขาเรียกว่าอะไรนะลิ้นเลือดเหรอ
อ่า
ที่มันจะเป็น เหมือนคุ้นอะแต่ตัวมันเล็กกว่าแต่ตอนเราตอนเราโดนกัดอะเราแทบไม่รู้สึกตัวเลยมันจะแบบคันยุบยิบยุบยิบยุบยิบอะ
อืมนึกว่าแมลงธรรมดา
ใช่
กลับไป
แต่แผลนี่คือเออ
กลับไปหาข้อมูลถามในกลุ่มเลยรู้ว่าตัวอะไร
เออ
คันอยู่เป็นเดือน
ใช่
เข็ดมาก
รอยแผลเป็นยังอยู่เลยตอนนี้
เออเข็ดมาก
ใช่
เลยมาตรงนี้ดีกว่า
ใช่ โอเค
มันคือเนินเนาะ น่าจะ รอดจากน้ำขังอยู่แล้วก็ฝนตกก็ไม่น่าเป็นไร
ใช่
ไปนี่ก็ไปขนของกันดีกว่า
หลังจากกางเต็นท์เสร็จแล้วนะคะ ก็ออกมาหาอะไรกินกันนะคะ มื้อเที่ยงตอนนี้ก็บ่ายโมงครึ่งแล้วแหละ เริ่มหิว คือตอนเนี้ยเรามาที่ร้านประจำใกล้ๆอุทยานนะคะ จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว
นะเธอเออ
หมูเนื้อ
อืม
น้ำตกน้ำใส เดี๋ยวพาไปดูว่ามีอะไรกินบ้าง
โอเค ไปลุยกันเลย
ไป
เอาเส้นเล็กหมูค่ะ
เอาเล็กเนื้อครับ
ค่ะ
ครับน้ำตกครับ
ค่ะ
ธรรมดาครับ
ใช่ค่ะ
ครับ ได้ครับที่นี่มีข้าวไหมครับ อ๋อโอเค
เป็นอาหารตามสั่งใช่ป่ะคะ อ๋อ อ๋อ เปิดกี่โมงอะคะ
เช้า
อ๋อ โอเคค่ะ
โอ้ มาแล้วอันนี้เป็น
เมนูเส้นเล็กหมู
หมูส่วนอันนี้เป็น เส้นเล็กเนื้อ
ที่ใส่ถั่วไปเต็มเต็มชาม
น้ำตก เออใส่ถั่วไปหนึ่งช้อนใหญ่ๆลองกินกัน เฮ้ย
เกิดอะไรขึ้น
ช้อน อรชรมาก อืมอร่อย เป็นไง
อืม
เส้นเป็นไงเหนียวนุ่ม อืมไม่ค่อยเหนียวอะไรแต่อร่อย
อืมอืม
มันถั่วมาก
ใส่ไปขนาดนั้น
อืม
โดยร้านเนี่ยจะตั้งอยู่ทางซ้ายมือ ก่อนถึงทางเข้าอุทยานประมาณ ห้าร้อย เมตร และเมนูที่เราสองคนกิน สองชามราคา แปดสิบ บาท โดยก่อนจะกลับเราได้เจอแมว พี่ที่ร้านบอกว่าเป็นแมวของโรงเรียน
กินไหมลองก่อน
มันชอบออกมาเที่ยวเล่นแถวนี้
อ้าว กินไหม
เราเลยเอาอาหารแมวที่ติดรถไว้
เอ้ย กินแหละ
มิว
แบ่งให้น้องได้กิน
อ้าว
อืม อ๋อ
อ้าวเอาไป
ตามหนูมาหรือเปล่า
เดี๋ยวเราพามาดูห้องน้ำกันครับของอุทยานเจ็ดคดโป่งก้อนเส้านะครับ พอมาถึงเนี่ยก็จะเจอของห้องน้ำชายเลย เป็น สองห้องติดกัน ไปอีกหน่อยเป็นห้องน้ำหญิง เป็นสองหลังคู่ เดี๋ยวเราพาไปชมห้องน้ำชายดีกว่าเนาะ ห้องน้ำหญิงเราเข้าไม่ได้ มีห้องน้ำทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ หกห้อง เอ่อ โอเคมีเป็นห้องอาบน้ำหนึ่งสอง สองห้อง ห้องสุขาสามห้อง โอเคนะ สะอาดสะอ้านดีมากครับ อืม นี่ก็เหมือนกัน มีหกห้อง โอเค ห้องน้ำโดยรวมถือว่าโอเคเลย
และนี่คือจุดล้างภาชนะมีทั้งหมด สี่ ช่อง อยู่ห่างจากจุดที่เรากางเต็นท์ประมาณ ห้าสิบ เมตร โดยจะมีที่สำหรับหั่นเตรียมวัตถุดิบสำหรับทำอาหารไว้ให้ด้วย
ตอนนี้ครับเวลาบ่ายสามโมงสิบห้านาที เดี๋ยวเราพาทุกคนมาดูบรรยากาศ จุดกางเต็นท์เจ็ดคดโป่งก้อนเส้า
อันนี้เออ
เท่าที่สังเกตนะ น้ำน้อยนะ
ใช่เราอยู่เออ
น่าจะเพราะว่า เพิ่งจะเริ่มหน้าฝนด้วย
เนี่ยเห็นโขดหินเลยอะ
อืม
แต่ว่ารอบก่อนอะเหมือนเราเคยเห็นกวางมัน ว่ายน้ำอยู่ตรงนู้นเนาะเออแต่แบบเห็นไกล
ว่ายน้ำ อืม วันนี้ ต้องมาลุ้นกันนะว่า จะเจอตัวหรือเปล่า เพราะว่า
ๆใช่
เคยเห็นคนเขาโพสต์เมื่อ สามวันที่แล้วนี่เอง ว่ามีกวางขึ้นมา
ว่า อืม
นอน
อยู่บริเวณลานกลางเต็นท์เลยเนาะอืม
ใช่ใช่ เดี๋ยวคืนนี้ลองมาเดินดูกันอีกทีหนึ่ง
เดินไปศาลาไหม
ไปตอนนี้ก็เดินไปเที่ยวกันดีกว่า
คือดีนะที่แบบหน้าฝนมันไม่ค่อยร้อนอะตอนนี้คือแบบไม่มีแดดเลย
แต่ก็ เอ่อ มืดสลับแดดอยู่นะ เดี๋ยวแดดออก เดี๋ยวมืด เดี๋ยวครึ้มอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แต่ก็ยังดีกว่าแดดออกตลอด
อืม ห้ามกางเต็นท์ในศาลา โอ้โห วิวศาลาคือ ดีมากนะ
ว้าว เออกลายเป็นว่ามุมเนี้ยเป็นมุมที่แบบดีที่สุด
อืม
คือถ้ามองไปทางฝั่งนู้นอ่ะมันจะเป็นทางศึกษาธรรมชาติ คือเห็นเขาบอกว่ามันมีทั้งหมดสามเส้นทางแต่เราก็ยังไม่เคยไปเลย
มันก็มีคนเดินเข้าไปนะนั่นนะ
ใช่ใช่มีพี่คนหนึ่งเดินเข้าไปอยู่ เพราะว่าถ้าจะไปน้ำตกเจ็ดคดอะเนาะมันต้องเดินเข้าไปข้างใน
ระยะทางไม่ได้เป็นประเด็นเนาะ ประเด็นคือ เรากลัว
ใช่ ยิ่งฤดูฝนเนี่ยคือเราก็ไม่รู้ว่า <laughs> จะมีน้องๆอะไรออกมาบ้าง
ใช่ เมื่อกี้นี้พาไปดูห้องน้ำคือตรงฝั่งนู้นมาแล้ว ห้องน้ำอีกจุดหนึ่งก็คือทางขวามือ สุดนู้นเลยหลังคานู้นไม่แน่ใจเห็นกันหรือเปล่า ห้องน้ำมีสองฝั่ง ใครใกล้ไหนก็ไปทางนั้น สะอาดพอๆกันเนาะ
ใช่
ใกล้เคียงกัน
ไม่ได้แย่ นอก จากกางเต็นท์กันนะคะก็จะมีริมอ่างเก็บน้ำ ก็จะมี พี่ๆเขาก็มากางกัน คือชอบที่นี่ตรงที่มันมีบริเวณให้เลือกค่อนข้างเยอะอะ เมื่อเช้าก็ที่พาไปดูตรงโซนที่ต้นไม้เยอะๆอันนั้นก็กางได้เหมือนกัน
เดี๋ยวจะพาไปชมวิว
ใช่
ฝั่งตรงข้าม กับที่เรากางเต็นท์
ใช่อ่ะแล้วก็นี่ห้องน้ำที่เราพูดเมื่อเมื่อกี้นี้
อ่า
ก็จะเป็นสองอาคาร แยกหญิงชาย อยู่ที่ว่าเออเราใกล้ตรงไหนก็ไปตรงนั้นแหละ
ใช่ ต้องบอกว่าเอ่อ ห้องน้ำที่นี่ ก่อนหน้านี้ จะสร้างจากเงินบริจาค ในแต่ละปีเนาะ
ใช่
ก่อนที่จะเป็นอุทยานเขาเป็น ศูนย์อะไรนะ
ศึกษาธรรมชาติ
ศูนย์ธรรมชาติ
และระบบนิเวศเออ
เชิง เอออะไรสักอย่างหนึ่งประมาณนี้
อืม
ก็ ห้องน้ำก็จะผุพังไปตามกาลเวลา
ใช่
ทีนี้เป็นอุทยานแล้วก็เดี๋ยวรอดูอีกทีนึง
น่าจะมีการพัฒนามากขึ้นอืม
ใช่ใช่อาจจะดีกว่านี้แต่ตอนนี้ก็ไม่ได้แย่นะไม่ได้แย่มากขนาดนั้น
ใช่
อ่ะมาถึงจุดตรงนี้ ตรงนี้มีป้ายนะห้ามกางเต็นท์บริเวณนี้
ใช่มันจะสุดเขตกลางเต็นท์แหละเพราะว่าอันนี้จะเป็นเส้น
เนี่ยตรงนี้คือเส้นที่เขาจะไปเดินศึกษาธรรมชาติแล้ว
อืม ใช่
ก็ตรงนี้ก็จะมองเห็น วิวฝั่งตรงข้ามที่เรากางเต็นท์เลย
หลังจากผ่านการทำ อาหารที่เดินวุ่นวายกัน <laughs> ไปไปมามาเมนูที่เรากินในค่ำคืนนี้ก็คือ กุ้งอบวุ้นเส้นกับต้มยำกุ้ง
อบวุ้นเส้น กุ้งอืม
คือต้องบอกก่อนว่าเป็นเมนูที่เรา request นะ กุ้งอบวุ้นเส้นคืออยากกินมานานแล้ว ไม่ได้กินมาหลายมื้อ ใช่ นั่นแหละ โอเค หลังจากนี้คือเดี๋ยวเราก็จะทานข้าวกัน แล้วก็นั่งพูดคุยกันเรื่อยเปื่อยตามภาษาเรา
อืม โอเค จัดจ้าน
อืม
อืม
กุ้งนั่น
อืม แกะดีมาก อืม เผ็ดก็อร่อย มันร่วนเนาะ
อืม
ดี ยาวเป็นเศษ
เมื่อกี้ที่ตักมาคืออะไรเบคอนเนาะ
ต้องใส่
กลัวเจอข่า
ขิง
เออ
คือเป็นนิดนึงดี
อืม
รู้ในตอนแกะเลยว่าอืมกุ้งดีไปดีแล้ว ดีไม่เอากุ้งจมน้ำตายแล้วมา
อืม
สิ่งนั้นนะความว่า
อืม
กุ้งเนื้อกินเนื้อดีกว่าไอ้เนื้อไอ้กุ้งมัน กำการเนี่ย
คือเมื่อคืนนะคะ ยาสีฟันหมด เราก็เลยว่าจะมาดูที่ร้านสวัสดิการ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาดูนะคะ ว่าที่เนี่ยมีอะไรจำหน่ายบ้าง ร้านค้าสวัสดิการจะอยู่ด้านหน้าทางเข้าของอุทยานเลยนะคะ โอเค ไปดูกันเลย นี่เอาไหนดี อันนี้อันใหญ่เนาะ
อืม มียาสระผมครีมนวด ยี่สิบห้า บาท
มียากันยุง
ยายุงสบู่ก้อน
ขนม
มีปัตยา มียาเด็ก เกลือแร่ เกลือแร่ สิบห้า บาท
เธอนี่มีน้ำมันหอยด้วย
ลูกอม เออ มีเครื่องปรุงด้วยนะ น้ำมันหอย
อืม
ซอสมะเขือเทศ น้ำมันพืช
มาม่า
เออ มาม่าปลากระป๋อง โอ้ มีจานด้วยนะ มีจาน มีตะเกียบ
เออตะเกียบทิชชู่
ทิชชู่ ไฟแช็ก ถ่าน ไข่ก็มี แก๊สกระป๋อง สกอตไบรท์ โอ้ มีครบเลย
อืม น่าจะมีน้ำแข็งด้วยนะเดี๋ยว
เดี๋ยวดูฝั่งนู้นกัน ฝั่งนู้นมีแล้วมั่ง โอ้ มี เอ่อ น้ำอุ่นให้ด้วยนะ น้ำร้อน มีมาม่า โจ๊ก เครื่องดื่ม โอ้ ครบเลย ใครไปขาดเหลืออะไรมาดูนี่สบายเลย อ๋อ ไอติมไม่มีแล้ว โอเค เดี๋ยวคิดเงินดีกว่า อืม
ยี่สิบ
ที่นี่มีเต็นท์เช่าด้วยเหรอคะ เออเช่าเท่าไหร่เหรอคะคืน
สามร้อยค่ะ
สามร้อยต่อหลัง แล้วเบาะนอนนะคะ
ห้าสิบบาท
อ๋อ ขอบคุณค่ะ หนูเห็นมีเตาหมูกระทะด้วยที่นี่มีขายหมูกระทะด้วยเหรอคะ
ไม่ค่ะส่วนมากเขาเขาจะโทรสั่งเขาอยู่ข้างล่างเขาจะขึ้นมาส่ง
อ๋อ แล้วก็ฝากเตาไว้ตรงนี้
ไม่ใช่ค่ะเขามาเก็บเลยเขามาส่งเขามาเก็บ
อ๋อ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ เดินถัดจากร้านสวัสดิการมานะคะ ก็จะมีจุดบริการชาร์จไฟอยู่ตรงนี้ค่ะ มีสองโต๊ะ แต่ดูจากจุดชาร์จเนี่ย เราแนะนำให้เอาปลั๊กสามตามาเองดีกว่าเนาะ เพราะว่าอย่างของเราเนี่ยอุปกรณ์มันเยอะ บางทีคือมาอาจจะจะไม่เจอแบบว่างแบบนี้อะไรเงี้ย อืม
บางคนก็คือชาร์จ ทิ้งไว้เลย
ใช่
อืม
ต้องคอย ดูแลทรัพย์สินตัวเอง
อืม
โอเค เดี๋ยวเราจะมาสรุปรายละเอียดเกี่ยวกับการกางเต็นท์ที่เจ็ดคดโป่งก้อนเส้ากันนะคะ เริ่มจากค่ากางก่อนเลย ค่ากางเนี่ยก็คือที่เนี่ยเขายังเป็นอุทยานน้องใหม่ เขายังเป็นอุทยานที่ยังยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ก็คือค่ากางเขาไม่ได้คิดเหมือนที่อื่น ก็เขาจะมีใบให้เราเขียนว่าเราจะบริจาคเท่าไหร่ในคืนนี้ ก็คือค่ากางอ่ะเราจ่ายคืนต่อคืนเนาะ อ่า แล้วเขาก็จะมีบัตรมาให้ แล้วก็ระบุวันที่ให้ประมาณนี้ค่ะ
อืม
ต่อไปต้องจองไหม
ไม่ต้องจองนะ ที่นี่เรามาแบบ
อืม
walk in ได้เลย แต่ถ้าเกิดว่า <coughs> ช่วงเทศกาล กลัวคนเยอะก็ จองมาก็ได้
ใช่ โทรมาสอบถามเจ้าหน้าที่ก่อนได้ประมาณนี้
อืม จุดต่อไฟฟ้า ที่นี่ไม่มีจุดต่อไฟหน้าเต็นท์
อืม
แต่จะมีเป็นจุด บริการให้ชาร์จมือถือ
ให้ ใช่จะเป็นจุดรวม
อยู่ตรงริม ร้านค้าสวัสดิการ
ใช่
แล้วก็ห
ต่อไปห้องน้ำชายหญิงแยกเป็นกิจลักษณะค่ะ
้องน้ำ
แล้วก็มีจุดบริการทั้งหมด
อืม
สาม จุด ก็คือจะเป็นจุดโซนในป่าหน่อยกับจุดโซน เอ่อ ทางขวาก่อนที่จะเข้าไปเดินสำรวจท่องเที่ยว แล้วก็มีด้านหน้าทางเข้าค่ะ ประมาณนี้ ห้องน้ำสะอาด แต่ว่าไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ
อืม
ใช่
แล้วก็บ้านพัก เอ่อมีสองแบบ
ใช่
สองคนราคาแปดร้อยบาท
ใช่
สี่คนหนึ่งพันห้าร้อยบาท
ใช่
อืม
โอเค
แล้วก็เต็นท์เช่าเต็นท์เช่าเอ่อหลังละสามร้อย
อืม ใช่ ก็คือถ้าถ้าใครไม่มีก็คือมาเช่าที่นี่ได้หลังละสามร้อยแล้วก็มีเบาะนอนให้เช่าอีกห้าสิบบาท
อืม ราคาอืม
อืม
แล้วก็สัตว์เลี้ยง
ห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้ามา เพราะว่า
อืม
เมื่อไม่กี่วันก่อนเนี่ย ก็ยังมีนักท่องเที่ยวเขาเจอกวางอยู่เหมือนกันนะอืม
อืม
ใช่
Wi-Fi
Wi-Fi ที่นี่ไม่ม
อ่า
ี
รถเข็นรถเข็นที่นี่มีให้บริการโดยจะจอดสองจุดมีประมาณห้าคันน่าจะได้นะถ้าที่
สองจุดอ่า ใช่ ก็เยอะพอสมควรอืม
อืม
แต่ว่าต้องต้องบอกทุกคนก่อนว่า เวลาเรานำไปใช้เนี่ย เราใช้เสร็จแล้วก็ควรจะนำมาเก็บเข้าที่เนาะ เพราะว่าถ้ามีคนจะมาใช้ต่อเขาเขาไม่มีอย่างเงี้ย มันก็ลำบากเหมือนกัน
อืม ซึ่งจุดลงของกับเอ่อจุดที่กางเต็นท์เนี่ยค่อนข้างไกลนะถ้าเกิดถือไปเนี่ยโหเอาเรื่องเลย
อืม อ่า ใช่
แล้วก็ประกอบอาหาร
ประกอบอาหารเราสามารถประกอบได้ที่เต็นท์ของเราเลย เขาไม่ได้มีแยกว่าโซนนี้จะเอ่อสำหรับประกอบอาหารนะ หรือโซนนี้เป็นสำหรับกางเต็นท์เฉยๆนะอะไรอย่างนี้
อืม แต่ก็เอ่อทำอาหารแบบกินเบาๆเนาะ
ใช่ห้ามจุดควัน
พวก
จุดเตาอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อ
อืม
แล้วก็สัญญาณโทรศัพท์ของเราใช้ True แล้วก็เอ
เอเอส
เอส
ค่อนข้างดี
ก็มี มีดูได้ปกติเลย
ห้าจีอืม
ใช้เน็ตโทรได้ปกติเอ่อร้านค้า
ร้านค้าในร้านก็จะเป็นร้านสวัสดิการตรงหน้าทางเข้าอะค่ะ
อืม
เอ่อ ของก็พอโอเคก็มีเบื้องต้น อืมของของจำเป็นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ราคาบวกเพิ่มนิดหน่อย
อ่า ใช่
อืมเวลางดใช้เสียง
ก็น่าจะประมาณ สามสี่ ทุ่มเนาะโดยทั่วไปเพราะว่าคนเขาก็จะเริ่มแบบพูดกันเบาลงแล้ว
อืม
แล้วก็เริ่มมีหรี่ไฟอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือต่างคนก็ อ่ะ ต่างไม่รบกวนซึ่งกันและกันอืม
เพราะทุกคนมาที่เนี่ยก็ต้องการมาพักผ่อน
ใช
มามานอนฟังเสียงนกเสียงไม้กันไป
่ ใช่
อืม
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม อ่า YouTube แล้วก็ฝากเพจ Facebook ด้วยนะคะ นักวิ่งหนีเที่ยว
ใช่
ไปแล้ว บ๊ายบาย
อาจ